ไม่เป็นไรจ้ะโยมมีองค์อะไรจ้ะแต่ว่าเณรน้อยเดินมาเฉย
เดินมาแถมจากวัดหนองบกโปรโมชั่นปีนี้
พี่แกนการถอดรองเท้าลูก
แกนกายไว้นี่มันลงมา นั่งเลยก็ได้มาเบา กายมานั่งเลยถอดรองเท้าลูก
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อ้าวกลับมาทำนี้ให้แล้วเด้อ
เอาประเคนจ้ะ
อาประเคนเลยโยม
โยมกลับจิตเลยจ้ะ
กลับที่เลยจ้ะ
จ้าทีนี้โยมกรวดน้ำรับพรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะกดในใจอันนี้อันน้ำนี่กดก็ได้จ้ะ
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ไปจับชี
ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังเณรน้อยเอาของไปไว้ในกุฏินะ
ไป
โอ้ ไปเนนั่งช่วยมันไปด้วย
ตรงไหนโยมตรงไหน ข้างหน้าเนี่ย